สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับครูออยเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูออยจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ในเรื่องของภูมิศาสตร์ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะ หยิบสมุดปากกาขึ้นมาแล้วจดสรุปความรู้ที่ได้นะคะ ลงในสมุดด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้นะคะ เรามาเปิดสวิตช์ไอเดียทบทวนความรู้นะคะ ว่านักเรียนเนี่ยรู้จักพิกัด ภูมิศาสตร์หรือไม่คะ เคยหรือไม่เคย ถ้าใครเคยก็เขียนในสมุดว่าเคย ใครไม่เคยก็เขียนว่าไม่เคยลงไปนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร นักเรียนพอทราบไหมคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ มีความสำคัญ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาเรื่องราวต่างๆบนโลกของเรานะคะ เช่น ลักษณะทางกายภาพของโลก ด้านสังคมมนุษย์ ทำให้ได้ข้อมูลที่มีความถูกต้องและทันสมัยนั่นเองค่ะ นะคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่นักเรียนรู้จักกันก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย แผนที่ลูกโลก ภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายจากดาวเทียม เป็นต้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อลูกโลกค่ะ ลูกโลกนะคะ จะมีลักษณะและประโยชน์ของลูกโลกดังนี้นะคะ ลูกโลกเป็นแบบจำลองของโลกเรานะคะ ที่แสดงตำแหน่งและการกระจายตัวของพื้นที่ประเทศ ทวีป ทะเล และมหาสมุทรต่างๆ ได้ตรงตามที่ปรากฏที่ผิวโลกค่ะ ต่อมาการใช้ลูกโลกนะคะ เขาใช้เพื่อศึกษาทิศทางการหมุนและการโคจรของโลก ที่ตั้งของทวีปและประเทศต่างๆ รวมทั้งการศึกษาเส้นเมริเดียน เส้นขนาน เป็นต้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ แผนที่นะคะ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรูปลักษณะและที่ตั้งของสิ่งต่างๆนะคะ ที่ปรากฏอยู่บนผิวโลกของเรา ด้วยการเขียนย่อส่วนลงมาในวัสดุที่แบนราบนะคะ หรือแผ่นกระดาษ และใช้สัญลักษณ์นะคะ แทนสิ่งต่างๆ ซึ่งแผนที่ที่นิยมกันนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทค่ะ คือ 1 แผนที่อ้างอิงนะคะ และ 2 ค่ะ แผนที่เฉพาะเรื่องค่ะ ต่อมานะคะ องค์ประกอบของแผนที่นะคะ แผนที่โดยทั่วไปนะคะ จะมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้ค่ะ คือ 1. ชื่อแผนที่นะคะ เป็นการบอกว่าแผนที่นั้นแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะ 2. คือขอบระวางแผนที่นะคะ เป็นขอบเขตของพื้นที่ที่มีตัวเลขบอกค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ค่ะ 3. นะคะ ทิศนะคะ ส่วนมากจะกำหนดเป็นทิศเหนือเสมอนะคะ 4. ค่ะ เส้นโค้งของแผนที่นะคะ จะเป็นเส้นเมริเดียนและเส้นขนานของละติจูดนะคะ ใช้ในการถ่ายทอดลักษณะทรงกลมของโลกลงบนพื้นราบค่ะ ต่อมานะคะ จะสังเกตเห็นละติจูดนะคะ ละติจูดคืออยู่ในเส้นของแนวนอนนะคะ ลองจิจูดคือเส้นที่อยู่ในแนวตั้งนั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็จะมีมาตราส่วนและคำอธิบายสัญลักษณ์นะคะ โดยมาตราส่วนนะคะ จะบอกถึงอัตราส่วนระยะทางที่ย่อลงมาในแผนที่กับระยะทางจริงในภูมิประเทศค่ะ ส่วนคำอธิบายสัญลักษณ์นะคะ คือเครื่องหมายที่แทนของจริงในภูมิประเทศนั่นเองค่ะ ต่อมาเข็มทิศนะคะ เข็มทิศเนี่ยคือการให้ข้อมูลด้านทิศทางนะคะ มีลักษณะการทำงานโดยอาศัยแรงดึงดูดระหว่างแม่เหล็กขั้วโลกนะคะ กับ แม่เหล็กของเข็มทิศนะคะ โดยเข็มทิศถือเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญต่อการเดินทางนะคะ เพื่อไปยังสถานที่ต่างๆค่ะ การบอกทิศทางโดยทั่วไปนะคะ คือการบอกทิศทางที่มีความสำคัญอยู่ 4 ทิศนะคะ คือทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกค่ะ โดยมีการแทนสัญลักษณ์คือ N นะคะ จะแทนทิศเหนือค่ะ E เราจะแทนทิศตะวันออกนะคะ W เราจะแทนทิศตะวันตกค่ะ แล้ว S นะคะ เราจะแทนทิศใต้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รูปถ่ายทางอากาศนะคะ เป็นรูปถ่ายที่ได้จากการนำกล้องนะคะ ไปติดกับอากาศยานหรือเครื่องบินนะคะ แล้วถ่ายรูปในแนวดิ่งหรือเฉียงกับผิวโลก ทำให้ได้รูปของพื้นผิวโลกตามจริงที่ปรากฏในเวลานั้นค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมักจะนำมาใช้ในการทำแผนที่โฉนดที่ดิน การก่อสร้างถนน การวางผังเมืองเป็นต้นนั่นเองค่ะ พิกัดภูมิศาสตร์คืออะไรนะคะ เป็นระบบบอกตำแหน่งบนพื้นผิวโลก โดยอ้างอิงตำแหน่งเป็นละติจูดและลองจิจูดที่ตัดกันเป็นหลักนะคะ ในการบอกตำแหน่งบอกจุด โดยมีค่าของตำแหน่งตามละติจูดและลองจิจูดที่ตัดกันเป็นค่าของตำแหน่ง พิกัดภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ ที่เราเรียนรู้กันไปว่าจะต้องประกอบไปด้วย2อย่างคือละติจูดและลองจิจูดนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มเรียนรู้ตัวแรกนะคะ คือละติจูดค่ะ ละติจูดนะคะ มีลักษณะอย่างไร คือระยะทางที่วัดเป็นมุมทางเหนือและทางใต้ของเส้นศูนย์สูตร เป็นแนวนอนที่ขนานกับเส้นศูนย์สูตร ดังนั้น เส้นขนานกับละติจูดจึงเป็นแนวเดียวกันค่ะ ครูขอฝากทริคไว้นิดหนึ่งนะคะ คือถ้าพูดถึง ละติจูด ลองจิจูด ให้จำว่าละนอน คือเส้นแนวนอน ลองคือเส้นในแนวตั้งนั่นเองค่ะ ต่อมาถ้าถามว่าเส้นขนานละติจูดที่สำคัญมีทั้งหมดกี่เส้น นักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมคะ มีทั้งหมดกี่เส้นเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 5 เส้นนะคะ โดยให้นักเรียนดูภาพนะคะ โดยเขาบอกว่าเส้นละติจูดคือเขาจะแบ่งออกเป็นขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ โดยมีเส้นศูนย์สูตรผ่ากลาง เป็นเส้นที่แบ่งนะคะ และจะประกอบไปด้วยเส้น Tropic of Cancer Tropic of Cancer นะคะ และจะประกอบไปด้วยเส้น Arctic Circle นะคะ จะอยู่ในเขตหนาว และลงมาข้างล่างค่ะ เส้น Tropic of Capricorn นะคะ Capricorn และลงมานะคะคือเส้น Antarctic Circle นั่นเองค่ะ จะอยู่ในเขตหนาวอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ ลองจิจูดนะคะ จะมีลักษณะอย่างไร คือระยะที่วัดเป็นมุมไปทางตะวันออกและตะวันตกของเส้นเมริเดียนแรกนะคะ ซึ่งกำหนดเป็นเส้นสมมุติที่ลากจากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้นั่นเองค่ะ เส้นเมริเดียนที่สำคัญนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 เส้นนะคะ ได้แก่เส้นเมริเดียนแรกและเส้นวันที่สากลค่ะ โดยเส้นเมริเดียนนะคะ เป็นเส้นสมมุติที่ลากจากขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ โดยผ่านค่าของมุมลองจิจูดเดียวกัน เมื่อมีการอ้างอิงในแผนที่นะคะ เส้นเมริเดียนใช้ในการคำนวณเวลาและกำหนดตำแหน่งของพิกัดภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ ละติจูดและลองจิจูดนะคะ ถ้าเราพูดถึงว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ คือเขาใช้บอกตำแหน่งในจุดที่ตัดกันนะคะ เป็นหลักในการบอกตำแหน่งบอกจุด โดยมีค่าของตำแหน่งตามละติจูดและลองจิจูดที่ตัดกัน นั่นเป็นค่าตำแหน่งของพิกัดทางภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะฝากไว้แค่เรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ และก็พิกัดทางภูมิศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูขอฝากใบงานนะคะ ไว้ให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้กันนะคะ เป็นการสรุปเรื่องที่เราเรียนมา โดยให้นักเรียนนะคะ ตอนที่1คือให้นักเรียนลอกแผนผังนะคะละติจูดและลองจิจูดลงในสมุดค่ะ เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะว่าลักษณะสำคัญของละติจูดนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่งเลยนะคะ คือเส้นขนานละติจูดนะคะ เป็นเส้นที่ใช้แบ่งเขตอากาศของโลกนะคะ ที่เขามีความสำคัญด้วยกันทั้งหมด 5 เส้นนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ระยะทางที่วัดนะคะ เป็นมุมไปทางเหนือไปทางใต้นั่นเองค่ะ และการเรียกชื่อละติจูดนะคะ จะต้องบอกเหนือหรือใต้ด้วยเสมอนะคะ นะคะ ลักษณะสำคัญของลองจิจูดนะคะ คือระยะที่วัดเป็นมุมไปทางตะวันออก และตะวันตกของเมริเดียนแรกนะคะ และเส้นเมริเดียนทั้งหลายนะคะ จะอยู่บนแนวของลองจิจูด เส้นเมริเดียนใช้ในการกำหนดเวลาบนโลกนะคะ การเรียกชื่อลองจิจูดจะต้องบอกตะวันออกหรือตะวันตกด้วยเสมอ และเส้นเมริเดียนนะคะ มีความสำคัญอยู่2เส้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ตอนที่2นะคะ ให้นักเรียนนะคะ วิเคราะห์เปรียบเทียบข้อมูลเกี่ยวกับความเหมือนและความแตกต่างของละติจูดและลองจิจูดนะคะ โดยเลือกคำตอบที่อยู่ในกรอบนะคะ ลงไปในวงกลมนะคะ เมื่อนักเรียนวาดเสร็จแล้วไหนเราลองมา ทบทวนกันนะคะละติจูดนะคะ คือเป็นระยะทางเชิงมุมบนพื้นผิวโลกในแนวทิศเหนือและใต้นะคะ ลองจิจูดนะคะ เป็นระยะทางเชิงมุมบนพื้นผิวโลกในแนวทิศตะวันตกและทิศตะวันออกค่ะ ความเหมือนของเขานะคะ คือการใช้อ่านตำแหน่งที่ตั้งของจุดต่างๆบนพื้นผิวโลกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูออยนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ ให้นักเรียนสามารถทักมาถามครูได้นะคะ แล้วนักเรียนถ้าชมจบถึงวิดีโอนี้นะคะ ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นโดยเขียนชื่อของตัวเองนะคะ ชื่อนามสกุลลงในคอมเมนต์นะคะ ครูจะเช็คชื่อให้นักเรียนตามระยะเวลาที่นักเรียนมาดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ